มาฝั่งนี้มาเชิญไป
เชิญนะครับเดี๋ยวขั้นชื่ออะไรครับผักผมเนี่ย
ผมเชิญนะครับอ่าเชิญนะครับก็เชิญเชิญฝั่งนู้นครับ
เชิญอะไรครับเชิญทำไม กดฉี่ครับมีกดฉี่ด้วยครับ
รายงานไปเลยครับ
นี่ครับ
ไปนู่นไปนู่นเลยอ่า คุณถ่ายไปเลยครับไม่เป็นไร
อันนี้ผมอยู่บนถนนครับบางพลีครับบางพลี บางพลีบางพลี
กล้องกล้องกล้องฝั่งนี้หน่อยกล้อง
บางพลีครับกดเนี่ย
สภ.บางพลีครับ
เนี่ยบางพลี
ตรวจสอบได้เลยครับ
เมื่อกี้ไลฟ์มันมันตัดไปครับมันร้อน
มาตรวจตรวจสอบไหนกล้องไง
บางพลีครับด่านกดฉี่ครับ
ท่านเป็นผู้สื่อข่าวสำนักไหนครับ
สมาคมนักรถด่านเถื่อนครับ
อ่าขออนุญาตกล้องดูบัตรหน่อย
ที่ไหนท่านมีบัตรไหมครับ
มีครับ
ดูบัตรหน่อยเนาะ
อ่าได้แป๊บนึงครับเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ด่านอะไรครับ
มายังไง คนเดียว ด่านป้องกันอาชญากรรมครับ
ก็เห็นกดฉี่เต็มเลยเนี่ยเมื่อกี้นะ ยืนกดฉี่
ไม่มีอาวุธนะท่าน
ไม่มีครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้จะดูบัตรหรือจะอะไร
อ่าดูดูบัตรท่านนั่นแหละ
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ให้ดูบัตรอ่า ผู้คุมด่านจะดูบัตรแป๊บนึงนะครับ ให้ดูครับแป๊บนึง
ก็ขอพื้นที่เขาด้วยนะคุณจ๊ะ
จะขอทำไมคุณที่ครับ
อ่าพอตรวจอ่าเสร็จแล้วก็
ผมสงสัยครับผมสงสัยก็คือว่า อ่าแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงอ่าดูครับ ให้ดูนะครับห้ามขายนะครับ
มานะ คุณเดียวสุวรรณ สมาชิก
ชื่อกงครับ
โอเคเนาะ
อ่าครับ
อันนี้ได้ตรวจอะไรครับ
ผมสงสัยครับผมสงสัย
ยังไม่ได้ตรวจเลยว่า
ผมไม่ได้ตรวจเนาะ
มาถึงก็โวยวายโวยวาย
ครับ อ้าวผมไม่ได้โวยวายผมมาถามเฉยๆว่าจุดอะไร
ก็ตรวจนะครับก็ตรวจค้นอาวุธสิ่งผิดกฎหมายนะไม่มีนะ
อ่า ไม่มีไม่มีครับ
มีไหมเลย
ผมผ่านมาเส้นนี้เมื่อกี้นี้เขาไม่ได้ตรวจผม
ดูกระเป๋าหน่อยนะดูกระเป๋าหน่อยเนาะ
อ่าดูดูครับอ่า แบมือก่อนครับพี่แบมือก่อนอ่า
เอาไม่มีอะไรครับผมให้ดูเลย
ใครใครจะดูครับ
ผมผมผม
อ่าดูอ่าให้ดูคนเดียวนะคนเดียวนะ บางพีครับบางพีเมื่อกี้จะมาตกปลา ก็เลยเจอด่าน เมื่อกี้เจอครับกดฉี่ครับเด็กนี่กดฉี่เต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรเนาะ
อ่าไม่มีครับ
ขับรถอะไรมาครับมารถอะไรครับ
มอไซค์ครับมอไซค์
ดูรถหน่อยเนาะดูรถหน่อยครับ
อ่าครับนี่ครับเวลาเวลาประชาชนนี่ถ่ายเป็นไงครับจะสงสัยทันทีเลยครับ
มามา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
เป็นไงครับ
ถ่ายเสร็จก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปเชิญเชิญไปดูรถก่อนไป
นี่ครับนี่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 คือการกดฉี่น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 ี่
มาไปดูรถก่อนมา
เออดูรถเลย
นี่ครับ
มามามา
เนี่ยครับ ที่กดฉี่บางพีครับ
เออบางพีนี่แหละ
เอ๊ะเนี่ยแหละบางพีเนี่ยแหละครับทำไมครับ
มามามา
ถ่ายรูปรถเลยสภ.บางพลีครับ
มานี่มา
ไม่ต้องให้ขอให้กดอยู่แล้วใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
ท่านท่านมารถเลยท่านมารถเลย
มอไซค์
คันไหนคันไหน
นู่นจอดอยู่ข้างหน้านู่น
เอาไปไปดูหน่อยเนาะ
เนี่ยครับอ่ะกดก่อนเลยครับกดฉี่ก่อนนะผมไม่ดูก่อนนะก็คำขู่คำเลย ไม่มีนะครับด่านกดฉี่ครับผมบอกเลย เขาบอกว่าด่านกดฉี่ไม่มีนะ บางพีครับ
ดูรถหน่อยป้า โอเคของท่านก็ตรวจไม่มีอะไรนะเป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนเนาะ
ผมถามหน่อยเมื่อกี้ผมผ่านมาทำไมไม่โกรธผม เวลาผมเอากล้องมาถ่ายเนี่ยท่านมาโกรธผม
ไหนครับ ก่อนยังไง
ถ้าผมขี่ผ่านมาทำไมไม่โกรธผมล่ะโกรธคนรถอ่ะ
เอาผมตรวจค้นไงผมตรวจ
ก็ก่อนแรกผมผ่านมาคุณไม่โกรธเวลาผมเอากล้องมาถ่ายคุณคุณไม่โกรธผม
ไม่ผมผมสงสัยนะผมควร
มันใช่เหรอครับ มันใช่เหรอครับผมถามหน่อย ผมขี่ผ่านมาเมื่อกี้เนี้ย
ก็เป็น
ยืนกันเต็มเลยไม่โกรธผมกลายเวลาผมเนี่ยเอากล้องยกถ่ายว่าคุณคุณมาโกรธผม
เป็นดุล เป็นดุลพินิจของเจ้าที่นะ
อามาอย่าโกรธมาครับมา คุณจะรุมพินิจไม่ได้ครับต้องสงสัยผมก่อนจะโกรธผมผลน่ะมา จะโกรธผมอ่ะจะค้นผมมามาเลยครับกอง เนี่ยครับ เวลาผมเนี่ยมาถ่ายเลยครับ ขี่มาเนี่ย ไม่ตรวจผมนะผมยกกล้องถ่ายนี่ขายผมบางพีทองส่งน้ำ มีการกดฉี่ในป่า เนี่ยจะเอาอะไรครับเบ็ดก็มี อุปกรณ์ อ่ะค้นอะไรครับจะดูอะไรครับบอกเลยครับ
ดูก็ท่านมาตกปลาใช่ไหมเป็นนักรบด่านเถื่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวไม่มีอาวุธไม่มีอะไรนะ
จะมีอาวุธอะไรพี่เนี่ยปลาเนี่ยคันเบ็ดเนี่ย
อ่าขออนุญาตดูหน่อยเนาะ
ผมขี่มาเนี่ยผมขี่มาผ่านด่านขั้นมาขั้นไม่โกรธกันเพราะผมยกกล้องถ่ายบอกจุดอะไรขั้นจะมาโกรธค้นผม มันใช่เหรอครับต้องมีเหตุก่อนขั้น
ตรวจป้องกันอาชญากรรมนะครับ
จากการเอาเรียกประชาชนไปกดฉี่อะขั้นต้องมีเหตุก่อนนะ ให้ขั้นทำขู่ครั้งเรียกก่อนเลยนะกดฉี่อะผมจะดู
มามาอย่าไป อะไรตรงนี้อย่าไปรับตรงนี้
มันไม่เกี่ยวครับขั้นผมยืนผมเดินพื้นที่ข้างถนน ถ้ากดฉี่ขั้นมี ก็มีอำนาจกดฉี่ขั้นกดเลย เนี่ยครับเป็นไงครับ อันนี้สดๆแล้วครับร้อนมาก เดี๋ยวเราดูการปฏิบัติหน้าที่การกดฉี่ของสภ.อ่าแล้วเราดูไปบางพีครับเราอยู่ร่มๆเนี่ย เดี๋ยวดูการการเรียกนะครับวันนี้ผมไม่เอาที่จับมาพอดีมาจะมาตกปลา
อันนี้เป็นจุดไอ้นี่นะท่านนะเดี๋ยวท่านจะไล่ไปไล่ตรงโน้นเนาะไปไล่ตรงโน้นนะ
ท่านผมอยู่นี่ครับ
พื้นที่ไปไปไป
ผมอยู่เนี่ยครับข้างฟุตบาทนี่ผมไม่ได้ไปเกะกะเดินกลางถนนเลยท่าน
ไปไป อันนี้เป็นจุดตรวจค้นนะครับอาจ
ทางนครไปเลยครับผมไม่ได้ว่าอะไร
อาจเกิดอันตรายนะครับ
เนี่ยผมอยู่ข้างนี่ครับนี่นี่กองขยะด้วยเนี่ยผมเดินอยู่ข้าง ข้างถนนเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปไปไล่ตรงโน้นเนาะดีใจหน่อยเนาะ
ผมผมจะไล่อยู่เนี่ยครับท่าน
เดี๋ยวเข้ามาพื้นที่อันนี้นะครับ
มันไม่เกี่ยวครับท่านนี่มันเป็นที่ส่วนบุคคลใครเดินก็ได้ผมผมอะไรครับ
ปูพี่ล่ะ
เขตอะไร
เหยียบตะปูระวังอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรพี่
ปูดิเดี๋ยวไปเหยียบอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับตัวผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ่ายดูได้อีกนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ท่านทำไปเลยการกดต่อเลยกดฉี่ต่อนะผมจะดูเอากดฉี่นะ เอาแบบเมื่อกี้นี่นะเข้าในป่าเมื่อกี้นี่เข้าในป่านี่นี่ดงป่านี่ เรียกกดฉี่ในในป่า ผ่านมาพอดี ผมขี่มานะไม่ค้นผมนะกับผมยกกล้องออกจะมาค้นผมผมบอกเอาเหตุมาก่อน ให้ตรวจสอบแล้วด้วยชื่ออะไร นู่นน่าน่าจะอยู่ในรถนี่แหละ บางพลีครับ ไม่คิดว่าจะเจองานกลางวันร้อนอย่างนี้เจอเฉย สวัสดีสมาชิกด้วยนะครับ สามพันห้าร้อยคนสวัสดีด้วยครับ อ่าดูนะครับในดูการปฏิบัติหน้าที่ จุดตรวจจุดสกัดแต่ผมอยากรู้จุดอะไรครับ
ก็ไม่เป็นไรตรวจสอบเขายัง
จะโกรธอะไรครับโกรธไปแล้วหัวหน้าท่านโกรธไปแล้ว
ไปไลฟ์ข้างนอกนะเดี๋ยวตรงนี้พื้นที่ตรวจค้นนะครับ
ท่านเอาปเอาท่านเอาพิษลายมากั้นเลยอันนี้มัน
ไม่จำเป็นต้องกั้นครับ
ท่านอันนี้มันพื้นที่ถนนนี่
ต้องดู
ทางสาธารณะท่านจะมาบอกว่าพื้นที่ส่วน ของท่านไม่ได้ที่ทำงานท่านไม่ได้มันไม่ใช่ ผมอะทำงานอะผมรู้ ถ้าผมผมผิดแกล้งเอาไปขึ้นจับกุมมา อ่าก็ผมเดินอยู่ข้างฟุตบาทเนี่ย ท่านบอกเป็นพื้นที่ของท่านได้ไงอ่ะ ถนนหลวงเนี่ยสำหรับสำหรับรถวิ่งนะ ไม่ใช่สำหรับหลวงเอาเอาของสิ่งของมากั้งด่าน